ฮัลโหล สวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวสำหรับมื้อนี้ก็มาพบกับสาวสีอีกเช่นเก่าเช่นเคยแล้วเนาะมาพบกันในมื้อนี้กับเป็นบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงบ่แม่นแลงใกล้สิเลิกแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสาวสีก็อาบน้ำอาบในเกี่ยมเข้านอนแล้วเรียบร้อยเนาะพอดีว่ามีข่าวด่วนนั่นเองเนาะพอดีว่าอาบน้ำแล้วสาวสีก็มาเลื่อนเบิ่งโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะ และสาวจีก็ได้ไปเห็นข่าวหนึ่งเนาะเป็นข่าวที่ซึ้งใจหลายเนาะทุกคน นั่นก็คือข่าวที่มีห้านพ่อค้าขายบะหมี่อยู่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองเนาะแล้วมีลูกค้าชาวจีนเข้าไปซื้อบะหมี่กินเนาะแล้ววันนี้โอนเงินผิดเข้าตั้งบักหลายตามที่เพื่อนรายงานมาก็คือโอนเข้า สามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยกับสิบบาทกันเลยเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เฮ็ดให้มี หลายๆ คนเข้ามาคอมเมนต์กันเลยเนาะว่ายอมใจพ่อค้ากันเลยเนาะส่งคืนไปได้จังใด คือเวลาที่ลูกค้ากินแล้วเพิ่นโอนเงินจ่ายแล้วก็ออกจากห้านไปแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าทางพ่อค้านั่นก็แล่นนำเนาะไปซอกเบิ่งลูกค้าเพื่อจะโอนเงินคืนเนาะคันแม่นสาวซีเองสาวซีก็สิไปซอกคือกันเนาะไปซอกเฮ้อ ไปทางใดแล้วลูกค้าไปทางใดแล้วเมื่อเราบ่สิบ่กลับมาแล้วบ่เนาะสิได้บ่โอนคืนฉันแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นจังไดฮันสาวสีก็ต้องขออนุญาตคลิปจากทีมข่าวเพิ่นเนาะเพื่อมา reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะเป็นความประทับใจที่สุดเลยเนาะในค่ำคืนนี้ หวังว่าจะนอนหลับฝันดีปานถึกเลข สี่ร้อย ล้านผลละเนาะพี่น้องเนาะรับรายละเอียดจะเป็นจังไดฮันก็ขอเชิญทุกคนติดตามรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลย
ครับเรื่องราวของการโอนเงินค่าก๋วยเตี๋ยวที่เรียกว่ามันเกินไม่รู้กี่ร้อยเท่าพันเท่านะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีที่ร้านบะหมี่จัมโบ้เอคุณผู้ชมร้านนี้แหละ
ค่ะ
เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนะครับไปเจอกับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณสมาร์ทอายุสี่สิบเก้าปีเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเที่ยงของวันที่ห้ามีนาคมก็คือเมื่อวานนี้นะฮะมีนักธุรกิจชาวจีนสี่คนเป็นชายสองคนหญิงสองคนครับมากินบะหมี่กันคือเขาพูดไทยได้แหละแต่ว่าสำเนียงสำเนียงสำเนียง
ค่ะ
สำเนียงก็ออกไปทางจีนผมไม่ต้องออกไปสำเนียงกับเขาก็ได้นะ สำเนียงเขาออกไปทางจีน แล้วก็คาดว่าคงจะเป็นพ่อค้าพลอยครับมากินบะหมี่ที่ร้านสี่คนรวมกันเจ็ดชามคิดเป็นเงินสองร้อยสิบบาทแต่ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชี สามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยสิบ บาท
โอ้โฮ
โอ้โอนเยอะเลยขนาดนั้นนะ
ค่ะ
แล้วเอาจริงๆเจ้าตัวเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะว่าโอนโอนเผลอกดเลขแล้วมันโอนมาขนาดเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยสลิป
อืม
สามแสนสาม อันนี้คือตอนเขาโอนคืนนี่ตอนเขาโอนคืนเห็นไหมนายสมาร์ทอันนี้โอนคืนแต่ก่อนหน้านี้ที่โอนมาเนี่ยคือ สามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยสิบ บาทคือเลขมันเกินไงเนี่ยคือค่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันแค่สองร้อยสิบ บาท สุดท้ายเนี่ยวิ่งตามหาลูกค้าเพิ่งเดินออกจากร้านไปไม่ไกลนะครับแล้วก็บอกให้กับลูกค้าชาวจีนน่ะทราบ ลูกค้าเนี่ยดูท่าทีไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ด้วย
ค่ะ
ลูกค้าไม่ตกใจเท่าไหร่ก็เลยเอาเอาเอาสลิปให้ลูกค้าดูก็เลยได้รู้ความจริงกันก็เลยโอนเงินคืนให้นะฮะลองฟังเสียงเจ้าของร้านบะหมี่ดูฮะ
มีคนจีนเป็นเป็นพ่อค้าพลอยครับมา มาทานบะหมี่ที่ร้านแล้วเขาก็ มากันสี่คนครับทานทั้งหมดเจ็ดชาม แล้วก็คิดเป็นเงินสองร้อยสิบบาทพอเขาขอโอนเป็นเป็นเงินเงินโอนมาเราก็ ให้เขาสแกนที่ คิว อาร์ code นะครับแล้วก็เราก็มัวแต่ยุ่งทำของอยู่พอเขาโอนมาเสร็จโอนมาเป็นยอดเงิน สามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยสิบ บาท เราทำของเสร็จพอพอพอจังหวะว่าเราก็เลยมาดูบัญชีว่าว่าเขาโอนถูกไหม ครับพอดีเขากำลังจะออกไปเราก็เลยเลยเรียกเขาว่าคุณโอนเงินผิดเป็นยอดเงินเกินมาสามแสนกว่าเขาก็ตกใจครับตกใจเหมือนกันแล้วก็ เราก็ขอโอนเงินคืนให้เขา แล้วเขาก็ ตรวจดูในบัญชีเขาว่าโอนมาผิดจริงๆครับผมครับ ก็โอนคืนให้เขาเสร็จเขาก็ ให้สินน้ำใจเราไว้พันหนึ่งครับผมครับ
ครับอยากจะฝากอะไรให้ครับเหตุการณ์นี้ทำให้คนไทยหัวใจฟู
ก็อยากให้ทุกคนที่ทำงานของตัวเองครับรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างซื่อสัตย์แล้วก็ อย่าหวังในสิ่งของของคนอื่นเขาครับเราพอใจในที่เรามีอยู่
นี่ต้องชื่นชมเลยนะพี่สมาร์ทเขาแบบโอ้โหสุดยอดมากๆวิ่งตามแล้วก็โอนเงินคืนไปเลยนะฮะทั้งๆที่ลูกค้าก็ไม่ได้ตกใจอะไรด้วยนะครับสุดท้ายกลุ่มลูกค้าชาวจีนกลุ่มนี้เขาขอบคุณแล้ววางเงินไว้ให้อีก
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท เป็นการตอบแทนน้ำใจแล้วเขาก็เดินออกไปฮะ น่ารักมากๆเนี่ย
ค่ะ
สามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยสิบบาท
อืม
ถ้าเป็นร้านเราล่ะเขาโอนเงินมาสามแสน
ยอด ยอดที่เป็น
แล้วเขาเดิน
ก็ต้องวิ่งตามสิคะ
แล้วเขาเดินออกจากร้านไปแล้ว
<laughs> ก็ต้องวิ่งตาม
นิ่งๆไว้ก่อนไหมลองดูก่อนว่าเขาอ่ะจะรู้ตัวหรือเปล่า
<chuckles> ไม่ได้ต้องวิ่งตาม
ไม่ได้นะ ต้องวิ่งตามโอ้โหมันเกินไปอ่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือความน่ารักของเจ้าของร้านทีนี้พาไปดูความน่า
ครับ
ทุกคนเนาะสำหรับคลิปที่ทุกคนได้รับชมผ่านไปเมื่อกี้นั่นก็สิเป็นความซื่อสัตย์ของเจ้าของร้านพ่อค้าสาวไทยเนาะที่มีต่อชาวต่างชาติถึงว่าเพิ่นสิโอนเงินกายมาซำใดแต่ว่าเขาเจ้าก็ยังโอนเงินคืนอยู่เนาะคันว่าคันคันว่าเป็นสาวสีนี่โอ้ แล่นไปคือกันเนาะแล่นไปส่องโอ้เขาเจ้าหนีแท้บ่เขาเจ้าสิบ่กลับมาแท้บ่ด้วย <laughs> หยอกเนาะทุกคนเนาะเว้าลิ้นเว้าหัวบางเทื่อก็เว้าแท้ แล้วเพิ่นก็ยังบอกอยู่อีกว่าค่ะเฮ็ดอาชีพใดก็ตามแต่เนาะให้ซื่อสัตย์กับอาชีพที่ตัวเองเฮ็ดเนาะบ่ซ้อบ่โกงของคนอื่นบ่เอาของคนอื่นโดยที่ตัวเองบ่ได้หาเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นคำสั่งสอนของพ่อค้าเนาะเพิ่นที่ที่เพิ่นได้สอนมานั่นเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวสีก็สิเอาไปใช้ก่อนเนาะ แต่ว่าอย่ามาลงโอนไกลอยู่ฮ้านสาวสีเด้บ่ซั่นยึดเลยอืม <laughs> โอกาสทองบ่แม่นสิมีมาตลอดเพราะว่าหยอกเนาะทุกคนเนาะเอาละเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้กะ หอมปากหอมคอกันเพียงส่ำนี้เนาะมืดแห้งแล้วสาวสีอัดคลิปกะบ่มีดอกไฟเนาะทุกคนมีแต่ไซดอกไฟดอกเดียวมันก็อาจจะมืดแน่เนาะก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนหลายๆเนาะเพราะว่าถ่ายในบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงก็คือ บรรยากาศตอนดึกหั่นละเนาะบ่มีดอกไฟก็เฮ็ดให้มืดแน่หั่นละเนาะจังใดก็อย่าเนาะอดทนเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะเพื่อสาวสีสิได้เงินแล้วสาวสีก็จะไปซื้ออันอันอย่างก็ดอกไฟเพื่อมาไต้ให้มันหุ่งหั่นนะเนาะทุกคนเอาละเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปที่ประทับใจในคอยคำยามแลงมื้อนี้ไว้พบกันในคลิปต่อไปเนาะไปก่อนเด้อบ๊ายบาย